ฮะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ Unbox Vanguard ตัวของ dzbt10 นะครับ Box สิบ เนาะ อ่าเป็น L G B L Ignis นั่นเองนะ คือไม่ใช่อะไรนะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้เรียอะไรเงินคนในช่องไปเปิดหาทริคแบงดีมใช่ไหมแต่ว่า ราคามันขึ้นเอาขึ้นเอาไม่หยุดเลยอะคนที่ชอบอะนะครับ ก็เลยอ่ะลองมาเสี่ยงกันตรงนี้ดีกว่าเนาะอย่างน้อยถ้าได้มาอย่างน้อยถ้าได้คนที่ชอบมาบ้างเนี่ยมัน ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ในระดับหนึ่งครับ ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวเอาไปขายอะไรอย่างนี้เนาะเออ ก็คาดหวังแค่คนที่ชอบออกมาก่อน แล้วก็ไม่ อ่าไม่ขาดทุนเกินไปประมาณนั้นครับ เพราะว่าหาปล่อยตอนนี้ยากจริงเนาะเออ คนที่อยากได้ก็จะมีเป็น figure เนาะของแบงดีมนะครับ จะเป็น วีกะใช่ไหม วีกะมาชิโร่โทโมรินะครับประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าออกเซกอย่างอื่นมาก็อ่าก็ก็ไม่ได้รังเกียจเนาะเซกรีเอลเซกตัวแมกนัสอะไรกันเออก็เดี๋ยวไปต่อยอดเป็น trigger อีกทีแล้วกันประมาณนั้น อ่ะวันนี้เราก็หนึ่งกล่องกับหนึ่งซองนะครับให้มันเป็นเลขหนึ่งหนึ่งไปนะ แล้วเรามาเริ่มจากอันนี้ก่อน Rarity นี่ไม่มั่นใจแต่ว่าเหมือนที่ดูใน YouTube อะนะครับ อ่าเขาบอกว่าบางบล็อกก็ออก triple สี่ บางบล็อกก็ออกห้า นี่เดี๋ยวจะพยายามเบามือให้มากที่สุด ไม่ค่อยถนัดเลย <laughs> ไม่มีอะไรเนาะ นี่เป็น rare นะครับน้องผีแล้วก็ rare เดียวอีกแล้ว ว้าวออกเร็ว แต่ว่านี่เป็นซองแยกเฉยๆนะเออเปิดซองเฉยๆได้ฮิวถือว่าโอเคอยู่นะครับ อืม เป็นของมูเกนไดมิวไทป์เนาะ อันนี้อันนี้จะลองเฉยๆนะก็คือเปิดสี่ใบใบที่ห้าใช่ไหมแล้วก็หกเจ็ดก็บอดอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้จะดึงใบหกเจ็ดออกมาก่อนแล้วก็ เดี๋ยวใบที่ห้าไว้เนาะ จริงๆถ้านับแค่เนี้ยซองเดียวอะคุ้มแล้วนะ <laughs> แต่ว่าที่เจ็บหนักอ่ะคืออันนี้นะครับอืม เดี๋ยวขอขยับไมค์นิดนึง ที่เจ็บหนักจะเป็นตัว box นี่มากกว่า คือกลัวมันไปขูดการ์ดอะไรเงี้ยเนาะก็เลยจะพยายามระวังมือให้มากที่สุดเนี่ย หนึ่ง box น่าจะยี่สิบซองใช่ไหม ถึงไหมเนี่ย <laughs> ไปดูเหมือนจะไม่ถึงเลย เราค่อยๆแกะกันเนาะเพราะว่าเรางบน้อยนะครับเราไม่แบบว่า skip skip ให้เห็นอันดีๆ แล้วก็ไปต่อเลยสอง สี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งบล็อกมีสิบหกซองอ่ะฮะ มีเก็บไปก่อนเนาะอันตรายนะ โอเค เดี๋ยวจะเปิด สลับสลับกันแล้วกันเนาะซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อน ถ้าฮิวออกเร็ว ขอให้ได้คนที่ชอบแหละ ถ้าจะเป็นพวก อ่า เป็นเซกเป็น double flame rare อะไรเงี้ย อยากให้ออกช้าๆมากกว่านะครับ จะได้ตื่นเต้นเนาะ ถ้าออกมาเร็วตอนแรกๆที่เหลือมันจะดูจืดๆละ ไม่รู้ว่าจะมี rarity ลับที่กิน rate อย่างอื่นไหมเนี่ย อ่า ออกมาก่อนสองใบ นี่เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูใบสุดท้ายนะ แล้วทำไมทีนี้เป็นสามใบ <laughs> เหมือนจะ flame rare ไปเลย ของสีชมพูนะครับ ขอดูสายก่อนนะ ของอาทิซาเลียนะ flame rare อาทิซาเลียนะครับ ก็ก็ไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้แย่ หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะหาราคามาแล้วก็ใส่ใส่ให้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ก่อนเนาะ ฝั่งนี้บ้างครับ เปิดมาก็ flame rare ออก แต่เหมือนบล็อกหนึ่งจะมีสองใบนะ เพราะงั้นอันนี้ยังยังเฉยๆครับ อ่า เหมือนจะ flame rare สองใบ แล้วก็ตัวของฮิวใบหนึ่ง ต่อบล็อก มานั้น อ่ะ หนึ่ง สอง เอ๊ะเหมือนจะเป็นสามแล้วเนี่ย แล้วทำไมทีนี้สี่เลย <laughs> หรือว่ามั่ว เป็น double rare นะครับของอาร์โกไซเรนเนาะ นี่ผมคิดว่าไม่แพงเพราะเป็นสายรองนะ แต่ก็ double เฉยๆไม่เป็นไร แต่เดียว อย่างนี้ก็ดูยากแล้วสิว่า จะต้องอยู่ใบที่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะค่อยๆเปิดจากหลังเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ซองที่สาม ได้ลายใหม่ดาจิเวลนะ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะครับ ไคจูใบต่อไปมีโอกาสหรือยัง ใช่นะ common นะครับ ใบที่สี่ ก็ยัง common นะ อันนี้น่าจะใช่ละ แต่น่าจะ double นะครับ triple rare ของสายแดงใหม่ <laughs> จริงๆตัวมันเก่งนะ เออ บอกว่า พอโดน retire เนี่ยจะ blast แล้วชุบตัวเองขึ้นมาเนาะ แล้วจะบวก สองพัน ตามช่องว่างนะครับ ซึ่งมันจะเป็น deck ที่แบบกิน rear ว่างอยู่แล้ว เพราะงั้นจะโดดขึ้นมาแล้วก็ได้บวก สองหมื่น อะไรเงี้ย อุ้ยได้ทิป double อีกใบด้วยนะ อันนี้ของลิเซียเฟลใช่ไหม ได้ โอเค อ่ะ rate เริ่มมั่วละ <laughs> เอาเป็นว่าตามมีตามเกิดแล้วกันครับ ออกอะไรมาก็อย่างนั้นแหละ จะใส่นับให้นะ ไม่อยากใช้กรรไกรตัด คือตัวเองไม่เคยพลาด แต่ว่าเคยเห็นคนตัดพลาดมากระตาแล้ว ยังไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ ใบที่สามก็ยังไม่ใช่นะ ใบที่สี่ไข่เกรดหนึ่งนะครับ จำหน้าไม่ได้แล้วสิ triple rare นะ อันนี้ของรีเอลใช่ไหมอืม ของรีเอลก็น่าจะมีราคาอยู่นะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร โอ้แล้ว triple ออก <laughs> ออกไวอยู่นะ สองใบแล้วนะครับ อย่างที่บอกมันมีประมาณสี่ห้าใบเนาะ อาจจะเร็วกว่าปกตินิดนึง แต่ยังพอมีให้ลุ้นอยู่ ผมบอกแล้วสำคัญที่สุดคือเซกหรือว่าลายเซ็นพวกฮิวอะไรอย่างงี้นะครับ หรือไม่อย่างน้อย นั่นแหละ เอาแค่คนที่เราชอบเนาะ เป็นไมโกหรืออเวมูจิก้านะครับ แค่นั้นก็โอเคละ ถามว่า วงอื่นๆมีที่ชอบไหมก็แบบโมกาจังหรือรันนี้ก็โอเคนะ ไม่ใช่นะครับ มันเห็นไอคอนโทเค็นปะ เพราะงั้นไม่น่ามีอะไรเนาะ อ่า เป็น Noblesse Road Token ใหม่นะครับ อืม โรซ่า แล้วก็ อันนี้เป็น รีเอลดราโกนิสนะ มาคู่กันเลยนะ <laughs> ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ หมดแล้วเนาะ เฮ้ย ผมว่าโอเคนะ ได้เหลืองสองใบ คือมันมันแย่แค่ตรงที่ว่า อ่า เราขายซิงเกิลอ่ะ มันขายยากกว่าคนที่ซื้อ comp ไปแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ ราคาก็อาจจะตกกว่าปกตินิดนึงครับ แต่ก็ยังดี ผมยังคิดว่าราคายังใช้ได้อยู่ แต่ว่า triple สามแล้วนะ <laughs> คือ rarity ดีๆ นี่อยู่ต้นๆหมดเลยไหมเนี่ย อ่ะ ลองต่อไปนะครับ ลืมแล้วว่าเท่าไหร่ อันนี้ก็ยังนะ แล้วก็ใบต่อไปนี่น่าจะใช่แล้วนะครับ ไม่ใช่ อันนี้น่าจะซองไม่มีอะไรเนาะ มีแต่ rare นะครับ โอเค เข้าใจได้ ปกติไม่ได้เจอซองที่มีแต่ rare เดียวมานานละ ห้า ห้า โอเค ต่อไปทางซ้ายเนาะ ไม่มีอะไรเราก็ข้ามๆไปนะ speedrun นะครับ อยากได้ลายเซ็นอะ <laughs> ใครก็ได้ แต่อยากได้ลายเซ็นอะ สวยดีนะ คือถ้าไม่ได้คุ้มราคามากก็จะเก็บไว้นะครับ collectible งูอวกาศใบที่สาม ก็ยังไม่ใช่นะ อ่ะใบต่อไปนะครับ โอเคอีกละ งั้นซองนี้ไม่มีอะไร ออเดอร์เวทลูกนี่ผมเห็นว่าก็แพงอยู่นะ แต่ก็นิดนึงอ่ะมันมันแค่นิดเดียวเพราะมัน rare เดียวใช่ไหม ซองเปล่าก็เซ็งๆนิดนึงนะครับ อ่ะ ลาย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 เปิดลายลายปิดเลยนะเวทศูนย์นะครับ แล้วก็มาเป็น Energy ลายลูกะแค่นั้นแหละ <laughs> มันไม่มีอะไร อ่านี่เริ่มมีฟอยล์ละ ของใครเอ่ย Dark State นะครับ อ่านเทคแป๊บ เมื่อลง rear soul charge ถ้า van เป็นบาโรแมกเนสโอเคเอาไปเก็บ <laughs> นี่อันนี้นับว่าเกลือนะครับ อืมแล้วก็ rare ปกติเนาะ อะไรแล้วเนี่ยลืมอีกแล้ว สี่สี่อ่ะ ซ้าย ฮิวนี่ให้ลุ้นระทึกอยู่ ผ่านมาครึ่งทางแล้วเร็วจัง ของดีออกเยอะก็จริงแหละแต่ก็ <laughs> อยากให้ตื่นเต้นกว่านี้อีกหน่อยนะ งูอีกแล้วนะครับแล้วก็ ไม่ฟอยนะ อันนี้ฟอยอันนี้ฟอยอันนี้ฟอยอยู่ นี่ฟอยอยู่ เอส อาร์ นะครับ Silver Rare อาทิซาเลียหรือเปล่า ตอนลงเรียเขาจะบาสโซบาสสองจั่วถ้า van เกรดสามขึ้นไปบอกห้าพัน อ่า ซับโทเค็นเนาะก็คือใส่อาร์ติซาเลียได้แล้วก็ใส่ตัว น้อง ก็เรียกอะไรนะสายผักนะครับของใหม่ได้เนาะ ถ้าออก Silver Rare อย่างงี้คือผมอด double อะไรอย่างงี้แล้วหรือเปล่าใช่ไหม เหลือไม่มีอะไรนะ ก็คือเราน่าจะไม่ได้ double flame rare อะไรอย่างงี้แล้วปะ ไม่เป็นไรนะครับ ลุ้นกันต่อ ใจผมอยู่กับฮิวเท่านั้นแหละขอแค่อุยกะออกมาที่เหลือจะเป็นยังไงผมไม่สนเลยนะ แค่ขอแค่มีอุยกะใบแรกนะครับ ไม่มี ใบนี้ก็ไม่มี ใบที่สี่ จืดแล้วทางนี้ไม่มีอะไรละ อุ้ยนี่นี่นี่อยู่ใบห้าอยู่ใบห้า ของเรซาเอลนะ double rare มังกรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเรียงให้อีกทีดีๆนะ อ๋อแล้วก็มี double rare อีกใบหนึ่ง โลโตไวเซอร์นะครับ คือมันจะมีบางซองเลยใช่ไหมที่แบบซ้อน double triple ไปเลย โอเค ฮิวนี่นอนก้นจริงนะเนี่ย ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วอุยกะ ที่จะโผล่มาให้ทุกคน ยนโฉม บอด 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 บอดอีกแล้ว <laughs> อ่ะ อันนี้ นี่มีนะ Rarity Triple Rare นะครับ อันนี้น่าจะใบสุดท้ายแล้วหรือเปล่า อุ้ย ของไคจูอันนี้ก็มีราคาอยู่ เออ ผมว่า ผมว่าสามใบนี้นี่ดีมากเลยนะ สำหรับรีเอลไคจูอะไรเงี้ย ถ้า ถ้าใครไม่ชอบที่วางโลกนี้ขออภัยนะครับ ครั้งหน้าจะไม่เป็นอย่างนี้อีก แต่ว่าผมไม่ชินกับ <laughs> ผมไม่ชินกับมือมัมมี่เลย ตอนนี้ รู้สึกเลือดไม่เลี้ยงแล้ว แต่ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเลี้ยงให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ซองที่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวนะ มันมีสิบหกเนาะ ตอนนี้เหลือสี่ นี่ก็สิบสองใช่ไหม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่ะ ตอนที่สิบสองนะครับ triple น่าจะหมดแล้วแหละ ลุ้นแต่ heal กับ rate พิเศษพอแล้ว เออ แต่ แต่เหมือนมันจะ มันจะเบิ้ลได้อีกใบหนึ่ง อุ้ย นี่ฮิว อุ้ย แต่ตะกี้ ตะกี้ผมเห็น ผมเห็นสีอะ ผมคิดว่าอาเวมูจิก้านะ โอเค บางกล้องละ <laughs> ผมคิดว่าอาเวมูจิก้านะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นมุสึมิ ถ้าดูจากแขนตรงนี้ ถ้าผมจำ art ไม่ผิด แต่ผมว่าอาเวมูจิก้าแน่ๆ ตอนนี้น่าจะใช้ได้อยู่ อะ เดี๋ยวเราค่อยๆ ค่อยๆไหลไปนะครับ ค่อยๆไหลไปนะครับ สรุป สรุปผิดวง <laughs> สรุปคือ VTuber ตะกี้มูเกนไดมิวไทนะ สีใกล้ๆกัน อ่ะ ขอแค่เป็นอุยกะ แค่นี้ผมยิ้มเลย อ่า ตัวมุสึมิเนี่ยผมก็ชอบนะครับ ได้มุสึมิผมก็โอเค แต่ว่าอยากได้อุยกะมากกว่าเฉยๆนะ อ่ะ มาดูกันนะครับ อี เอ็กซ์ เฉยๆ ไม่ได้ลายเซ็นนะ อ่า รัน โอ้โห จะได้อะ สีใกล้กันอยู่แต่ แต่ผิด <laughs> สรุปก็มั่วนี่นะ เออ ไม่ได้ช่วยเลยนะ ให้กลางๆก็เกลือแหละ แต่ว่ายังพอรับได้อยู่ ต้นไม้ โทเค็น อันนี้เป็น double rare นะครับ มังกรอีกแล้วเหรอ มันไม่เก่งอะเลย แล้วก็ออเดอร์นานาคริว เสียใจอ่ะ บิวไว้อย่างดีเลยนะตะกี้ <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับ โอ้แต่ดีใจจริงนะเนี่ยเกอร์เลย ไม่ใช่ โอเคอันนี้เกลือนะ หมดแล้วอ่ะ ไม่คุ้มนะเนี่ย <laughs> ไปไปมาๆเริ่มไม่คุ้มแล้วอาจจะมีดวงกับซองซิงเกิลเฉยๆเนาะไม่มีดวงกับซอง box นะครับ ถ้าเราจะเรียก box เราจะเรียกซองทำไม เริ่มหลอน ไม่ได้นะ ไม่ได้ คือก็พูดเองนะว่าถ้านับวงเก่าๆก็คือชอบโมกาการันนะครับแต่ว่า ไม่ต้องออกมาหากันตอนนี้ก็ได้นะ ไม่ใช่ โอเคจืดชืด จืดมากๆ ตอนสุดท้ายนะครับ อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกรอบสวยกรอบสวย กรอบสวยนะเนี่ยกรอบสวยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแง้มให้ดูอีกรอบ เดี๋ยวแง้มให้ดูอีกนิดนึง เห็นว่าเกรดหนึ่งอะ แต่ไม่รู้ว่าใคร แต่ถ้าเป็นเกรดหนึ่งก็น่าจะไม่แพงปะเกรดสามมันแพงกว่าอยู่หรอปกติ ปกตินะ โอ้มันจะมีบางรอบที่ผมดึงมือใกล้เกินนะขออภัยเนี่ย Double frame ออกมาเป็นเดี๋ยวจะดึงขึ้นนะจะไม่รูดนะครับเดี๋ยวมันขูดอุ๊ย ฉันหลุดมือแทน อ่า จะได้ไหมเนี่ย ของอาทิตาเลียเนาะใช่ไหม ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับได้ double frame เลยเนาะโอ้ผมนึกว่า rate จะไม่ออกแล้วนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวจะเรียงดีๆอีกรอบหนึ่งแล้วก็สรุปยอดกันอีกทีนะครับ โอเคนะครับก็ได้ double มาหกใบเนาะไม่แน่ใจว่าไปกิน rate ตรงไหนนะครับแล้วก็ triple rare เนี่ยทั้งหมด สี่ใบอ่ะ ก็ยังตามโควต้าที่เห็นมาก่อนหน้านี้เนาะพร้อมกับฮิลใบหนึ่งอันนี้การันตีบล็อกละใบนะครับ อืมมี double frame rare ตรงนี้ที่ออกมาทดๆให้กับพวก triple อย่างตัวของรีเอลเองนะครับกับซับสายแล้วก็ตัวไคจูเนี่ยน่าจะราคาน่าจะใช้ได้อยู่นะส่วนที่เหลือก็ เฉยๆนะครับอืมอาจจะไม่ได้อะไรเยอะ run นี้ก็กลางๆอยู่แหละนะ แล้วถ้าเกิดว่าบวกกับน้องคนนี้นะครับ ที่เปิดมาได้ก่อนหน้านี้เนาะก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่แหละสำหรับวันนี้นะ ประมาณนั้น โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปซื้อมาเปิดกันได้นะเออราคาจะแรงนิดนึง แต่คิดว่าบล็อกนี้มันค่อนข้างคุ้มที่จะลองเสี่ยงดูนะครับ แล้วก็ อ่าไม่มีสปอนเซอร์ เพราะงั้นจะไม่ขายร้านไหนเป็นพิเศษนะ <laughs> อ่ะแต่ว่าก็จะขอขอบคุณทุกคนนะครับ ทั้งผู้ชมทุกคนแล้วก็เหล่า อ่า donator แล้วก็คนที่สมัครสมาชิกไว้อะไรเงี้ยกับคนที่ donate มาให้ตอนไลฟ์อยู่นะครับ เพราะว่ามีทุกคนอยู่ถึงได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ฝากตัวอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผม mariray ไว้พบกันในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย